สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ ฝากคลิปแม่ใบด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ มาค่ะ วันนี้แม่ใบจะพามาดู บรรยากาศยามเช้านะคะ แสง แสงอรุณนะคะ นี่คือแสงอรุณนะคะ เพื่อจะไปสู่วันใหม่นะคะ แสงอรุณยามเช้านะคะ แสงสวยๆจากยามเช้านะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามบ้านแม่ใบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณ และ ทำคลิป
เอาไว้อันนั้นเพิ่น
ค่ะ
โอ้ท้องฟ้าสว่างสดใส
แสงอรุณยามเช้าค่ะทุกคนเนาะ สวยค่ะ น่าจะเป็น เนาะ น่าจะเหมือนกับ มันไม่ใช่ฝนจะตกนะคะทุกคน เหมือนเห็ดจะเกิดอ่ะ เขาเรียกเห็ดบดใช่ไหม ภาคกลางเขาเรียกเห็ดบดเนาะ หรือว่าฝนคะ ฝั่งทางนี้เหมือนจะเป็นฝนนะ ฝั่งนี้เหมือนจะเป็นฝนนะ เพราะอากาศมันเย็นมากๆค่ะทุกคน ฝากคลิปแม่ใบด้วยนะคะ ถึงจะไม่มีสาระอะไรเนาะ แต่ก็ ยังไม่อยากหายไปจาก โซเชียลเท่าไหร่นะคะ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ ยังอยากอยู่อยู่นะคะ แต่ด้วยมีเหตุผลบางประการนะคะ ที่ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์สด แล้วก็ ยังไม่ได้ไปหาเพื่อนๆนะคะ ยังไม่ได้หาลูกๆทั้งหลายนะคะ ในไลฟ์สดนะ แต่ก็จะพยายามไปดูคลิปให้ทุกคนด้วยนะคะ จะพยายามไปดูคลิปเนาะ แต่ ยังไม่ได้พร้อมเท่าไหร่ที่จะไลฟ์สดนะคะ น่าจะ อีกสักพักหนึ่งนะคะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอ๊ะ หรือมันผิดกฎไหมเนี่ย เห็นกฎเยอะอยู่นะ หลังๆเนี่ยกฎเยอะอยู่ กฎ เหมือนกับ เข้าไปคอมเมนต์ก็ จะ เขาจะตรวจสอบรู้เลยค่ะ ว่าไปดันให้กันเนาะ อันนี้ฟังมาจาก กูรูเลยนะคะ คุณเหน่งเมเดเลยนะคะ คุณเหน่งเลยนะคะ คุณเหน่งบอกว่า คือคุณเหน่งเขาคุยกับทาง YouTube ได้เนาะ เหมือนบางครั้งที่ไปดันกันในช่องนะคะ ไปได้ไปไปคอมเมนต์แบบ มาเลี้ยงโคให้นะ แล้วก็ มาช่วย ดูโคนะอะไรอย่างเงี้ย มา เอาหญ้าให้โคนะอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนเขาตรวจได้นะคะ เขาบอกว่า ถ้าสมมติ คือถ้าเราไปตามคลิปใครเราก็จะบอกว่ามาชม โน่นชมนี่ด้วยนะคะ มา มาเลี้ยงควายวัวเป็นเพื่อนนะคะ มาเลี้ยงควายเป็นเพื่อนนะคะ อะไรเงี้ยได้ค่ะ แต่จะบอกว่ามาเลี้ยงโคนะ มา อะไรลือสักอย่างนี่แหละ ต้องไปฟังคุณเหน่งนะ คุณเหน่งพูด พอฟังแล้วคุณเหน่งพูดก็เออเนาะ บางทีเพราะถ้าเขาตรวจสอบแล้วช่องของเราอ่ะจะไม่โดน เขาจะไม่ ทาง YouTube เขาก็จะไม่ดัน ดันให้เรานะคะ เพราะ เหมือนกับว่าเขารู้ว่าเพื่อนแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นหรือเออ เอาเมลเอาเอาตัวเองไปดันตัวเองอ่าอ่าใช่ใช่อันนี้ เหมือนว่าเอา เอาบ้านตัวเองไปดันให้ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ คุณหนึ่งเขาบอกว่าเขาตรวจได้เขาตรวจสอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเอาเราไม่ควรไปดูของตัวเองเนาะ แต่แม่ใบก็ดูนะ ไม่ใช่เอาเอาไปดูตัวเองนะเอาเหมือนแต่แม่ใบไป แต่แม่ใบไม่ไม่คือ เมื่อก่อนมันจะมีเครื่องเล็กเนาะเครื่องเล็กแต่มันคนละช่องไม่เกี่ยวกันเนาะ แต่ตอนเนี้ยมันมีสองเครื่องแต่มันเป็นเมลเดียวกันนะ อืมก็เอาไปขั้น ที่แม่เข้าไปดูของตัวเองที่ตอบคอมเมนต์อะเวลาเขาไลฟ์สดนะแม่ไม่กดไลค์ให้ตัวเองนะ อืม แม่ไม่กดไลค์ให้ตัวเองนะคะแค่คือเราอยากเราดูเพื่อตอบคอมเมนต์เท่านั้นเองนะคะเราไม่ได้ เพื่ออ่านคอมเมนต์ไม่ใช่เพื่อไม่ตอบเพื่ออ่านคอมเมนต์เนาะ แล้วเข้าไปดูคลิปตัวเองก็ไม่เคยกดไลค์นะบางทีเอาตัวเอาตัวเอาบ้านลองไปดูคอมเมนต์ตัวเองไปดู คลิปเราไม่เคยกดไลค์ให้ตัวเองนะไม่กดกลัว ค่ะแค่ดูเฉยๆดูเฉยๆค่ะ สวยนะคะทุกคนเนาะดูท้องฟ้าสวย แต่ว่ากล้องแม่ใบมันอาจจะไม่เหมือนจริงสักเท่าไหร่เนาะมัน กล้องแม่ใบมันขาวไปหรือเปล่าแต่ท้องฟ้าจริงๆแล้วจะเป็นสีทองนะสีทองแล้วก็มี มี เมฆสีดำเนาะแล้วก็ เนี่ยตรงที่เป็นระหว่างตรงนี้มันสวยค่ะทุกคน แต่ตรงนู้นเหมือนจระเข้เห็นไหมเหมือนจระเข้กำลังจะ งาบเหยื่อเห็นปะเหมือนจระเข้หรือว่า กำลังจะงาบคนเลยนะน่ะเห็นปะเห็นปะ ไม่ไม่ได้จินตนาการนะเห็นไหมคะทุกคนมีหัวมีมีหัวมีเหอเรียบร้อยแล้วก็คนกำลังจะวิ่งหนีเห็นไหม แต่ในนี้มันไม่ชัด ในนี้ไม่ชัดนะคะทุกคนจริงๆมันเหมือนจินตนาการเนี่ยเห็นมาก้อนเมฆเห็นปะ เดี๋ยวบอกว่าไม่เห็นกล้องแม่ไม่เห็น <laughs> อืม ท้องฟ้าสวยจริงค่ะ สวยจริงๆนะ อากาศเย็นดีมากๆ อากาศก็เย็นดีด้วยนะ เนี่ยบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังเนี้ยเป็นอยู่บ้านทางสามแพร่งเลยเห็นไหมคะทุกคน ประตูเขานี่เปิดปะทะทางสามแพร่งเลยนะ แล้วก็ ตอนนี้น่าจะร้างอ่ะ ไม่มีคนอยู่ จริงๆมีเปิดเป็นร้านค้าได้นะ แต่เขามาเอาประตูทางนี้นะคะ เขาเขาน่าจะปิดทางนี้แล้วก็ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็ได้เนาะ หน้าบ้านเขาอะเนาะ แต่เขาหันหน้ามาทางนี้แล้วแบบมันตรงกับทางสามแพร่งเลยทีเดียวมันก็ เนาะ ตอนนี้เป็นบ้านร้างนะคะทุกคน ตรงเลยอะ ดูดิ ตรงถนนเด้เลยเขาทำอะไร แล้วทางเส้นนี้มันเป็นทางทิศตะวันตกอะ เออ เป็นทางทิศตะวันตกอะ อืม เนาะ แม่ไก่ก็ออกหากินแล้วนะคะทุกคน เออ ก็หากินทางนี้เถอะ ชอบเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเขี่ยคุ้ยเขี่ย ต้นไม้ปลูกไว้นะเขี่ยตายหมดเลย ไก่พวกเนี้ย <laughs> บน บนให้ไก่ด้วยนะคะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะ เราไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนเนาะ อยู่แต่บ้านเงี้ย ก็เลยขอ ขอสักคลิปหนึ่งนะคะ เพราะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ ขอสักคลิปหนึ่ง ขอสักคลิปหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนค่ะ แม่ใบขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ